เอ้าพี่ตื่นแล้ว เฝ้าน้องกินเค้ก อร่อยไหมครับ โบเอาอะไร บอกที่เบาอะไร หึ น้องตื่นแล้ว
ฝนตกเหรอ
ตกค่ะ โบจะกิน
โอ้ยไปไหนแล้วนะ
กินอะไร กินอะไร
เจ๊ไหม
กินอะไร น้องกินเค้ก น้องกินเค้ก เออ อ่ะ กินอะไร ลงก่อน ลงก่อนแม่จะเอาให้ ไม่ปีนโต๊ะ ไม่ปีนโต๊ะ ไม่ปีนโต๊ะไปนั่งข้างล่าง
โบถึงมาก
อ่ะลงมานั่ง นั่งลง นั่งลง พี่โบนั่งลงพื้นก่อน ลงพื้น ลงพื้นตีแปะ ตีแปะ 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 ลงไปนั่งดีๆ ลง โอเค นั่ง จะเอาอะไร หิวเหรอ หิวแต่เช้า อยากกินเหรอ รอก่อน ให้น้องกินก่อน
โอ้ย ไหนเอาไหนเอา
ไล่เข้า ไล่เข้า ให้บ่น้องบอกไล่เข้า ไล่เข้า บ่ยิ้มจักเทื่อบ่ นั่งดีๆ